สวัสดีสายๆนะครับท่านผู้ชมครับ เราจะมาปรับพื้นที่ เขาจะทำนานะครับ แต่ก่อนนี้มันเป็นสวนยาง นี่เป็นป่ายางนะครับต้นประมาณนี้ข้างหน้าเรานี่ ขายได้ไปประมาณสักหกเจ็ดหมื่นมั้งอายุก็ประมาณยี่สิบปีแล้วรวยเละอีกเช่นเดิมครับ ต่อไปเขาก็ จะ ทำนาจะประมาณนั้นนะครับ นี่รอยแมคโครเข้ามา หรือแล้วก็ดินมากองไว้ทางซ้ายนี่ เป็นร่องน้ำน้อยๆที่เขาเอาดินมาทำคันนะครับ โอ้โหแล้วมาคันเดียวซะด้วยมีลุ้นครับวันนี้มีลุ้น ถ้าลงไปนี่อาจจะจมปักได้เลยนะโอ้โหกองดิน ห้าหกกองเลย ทางนี้ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะ โอ้โหค่อนข้างจะลำบากนะมี เศษกิ่งต้นยางด้วย นี่เจ้าของกำลังเก็บอยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวคุยรายละเอียดเรื่องงานก่อนนะครับ ทางซ้ายนี่มาไม่น่าได้นะครับ ซ้ายคันนี่น่า หวาดเสียวเหลือเกิน ถ้าจะเกลี่ยดินมานี่ถ้าฝนตกในงานเข้าเลยนะ ถ้าจะเกลี่ยก็น่าจะเกลี่ยตอนนี้เลย ถ้าฝนตกก็รอปีหน้านะครับอย่างนี้ เอาให้ท่านผู้ชมดูสภาพสภาพ ทั่วไปก่อนนะครับ นี่เป็นคลองดาดนะครับ ด้านขวามือหน้าเรานี่ อ่าเจ้าของเขารู้หมดนะครับเขาว่า เขาจบสูง
โอเคนะ เอาไงก่อน อ่าได้ได้ได้
เป็นไงอย่างที่บอกว่า เขาขั้นเทพแล้ว เริ่มต้นที่เก้านาฬิกานะครับ นี่สองคนตายายครับเกษียณแล้ว เดี๋ยวเราจะปรับ พื้นที่นะครับเดี๋ยวลองลองเกลี่ยไปด้วย แล้วก็เหยียบย่ำไปด้วยนะครับว่าตรงไหนมันยุบ แต่ยุบแน่ๆนะครับไปทางริมคัน นี่เดี๋ยวเราจะรอดูนะครับว่าเขาจะทำยังไงกับ ที่แมคโครเขา โกยมาวางไว้ก้อนดินสูงสูงสูงแบบนี้นะครับ ว่าเจ้าของเขาเก่งนะครับ รู้ทุกอย่าง เดี๋ยวจะจัดให้งามๆนะครับสำหรับผู้รู้เนี่ย ตอนนี้ก็เกลี่ยแค่เรียบไปก่อนนะครับ แล้วจะดูแนวทางด้วยว่ามันยุบตรงไหนบ้าง แต่กิ่งไม้นี่ค่อนข้างจะเยอะนะครับเป็นกิ่งต้นยาง อ่ะทำตามอย่างที่บอกนะ จัดให้งามๆเลย เก้าไร่นี่จัดสัก สามสี่วัน อ่า จัดให้เลยครับ แม่คนขับก็น่ารักจริงๆ ทำตามใบสั่งเลย มาคันเดียวด้วย จะยุบยังไงมั่งก็ยังไม่ทราบนะครับ เพราะดินมันค่อนข้างจะอ่อนนะครับเขาเกลี่ยๆกบไว้ด้วยไม่รู้ตรงไหนมันแอ่งมันบ่อบ้าง เจอเจ้าของที่แบบนี้บรรยายไม่ถูกเลยครับท่านผู้ชม นี่มีแต่กิ่งต้นยางนะครับ อ่าทางขวามือเขากำลังเกี่ยวข้าวเหมือนกันนะครับ นี่จันเต๋าเกี่ยวข้าวครับจันเต๋า อ่าดู ดูกันไปด้วยชมกันไปด้วยพูดคุยกันไปด้วยนะครับ ไม่ได้ต้องอยู่ห่างๆเจ้าของที่หน่อย อันตรายครับอันตราย เราคนใจร้อนด้วย บางทีก็สมควรจะฟังคนรอบข้างบ้างนะครับหรือว่าผู้ที่ชำนาญ สิบรู้ไม่เท่าลงมือทำนะครับ ให้เอา ด็อกเตอร์มาสี่ห้าใบอีก ก็บอกแล้วนะครับ ไม่มีมหาลัยไหนเปิดสอนนะครับการขับรถไถเนี่ย ใครรู้ช่วยบอกทีมหาลัยไหนเปิดสอนการขับรถไถการปรับพื้นที่การไถนี่ ช่วยบอกผมหน่อย เออจะตามไปรีวิว มาเต็มใบเกิน มาครึ่งครึ่งใบพอเดี๋ยวยุบ ขนาดดินบริเวณนี้ยังอ่อนเลยนะครับ โครงการเขานี่เจ้าของที่นะครับเล่าสู่กันฟังนิดนึง เขาจะ เจาะต้นยางทำน้ำมันนู่นอลังการไหม อายุยางอะยี่สิบกว่าปีแล้วรวยเละ บางทีเราแนะนำไปมันไปไม่ได้หรือเขาจะให้ไปอย่างเงี้ยมันไปไม่ได้ คือรู้ดีว่ารถไถอ่ะ เดี๋ยวจะทำทิ้งวางยาไว้ ให้ร้องอ่ะ รู้เยอะครับรู้มากดีนัก วางยาให้เข็ดเลยดิ แต่เจ้าของที่นี่เขามีที่เยอะนะครับเขากว้านซื้อไว้หมดเลย เขาปลูกยางไว้แล้วก็ ทำนาบ้างนะครับ นี่ถ้าอยากเจอมาที่ไผ่สิรุนเลยคนนี้ ถ้าใครไม่มีความรู้นี่มา เรียนรู้จากเขาได้เลย กลับไปอย่างน้อยก็ปริญญาตรีแหละ นี่ต้องจัดแบบนี้ครับ โอ้โหยุบ ดินยุบครับ ตอนนี้ ค่อนข้างจะนุ่มนะ มาคันเดียวซะด้วย โอ้ยลงไม่ได้ครับตรงนั้นยุบครับ รอยแมคโครเขามากบ ตอไว้นะครับที่เขาขุดไป ก็พาดินไปด้วย เหยียบย่ำไปด้วยนะครับวัดดูว่าตรงไหนอ่อนตรงไหนแข็งนะครับตรงไหนมีปักบ้าง ก็แมคโครเขาเขี่ยเกี่ยกบไว้ไม่รู้ว่าตรงไหนมีหลุมมีบ่อบ้างนะครับตรงไหนอ่อนไหนแข็งนะครับก็ต้องเกี่ยไปอย่างนั้นนะครับ อ่ะจัดให้สวยๆเนียนๆเลยสำหรับ นาท่านด็อกเตอร์เนี่ย มาที่หมู่บ้านอื่นมานี่ต้องสานสัมพันธไมตรีนะครับไม่ใช่มาแล้วมาผิดใจกับคนในหมู่บ้านนี้ เดี๋ยวกลับไปก็ยางจะรั่วทุกทีทุกทีนะครับมา มาดูไร่ดู สวนยางนี่ เดี๋ยวยางจะรั่วเอา ก็ เตือนเตือนไว้นะครับ พูดดีทำดีคิดดีครับอยู่กันด้วยความสามัคคี รู้มากไปก็ไม่ดีครับ เก็บเก็บไปบ้างก็ดีครับ เอ้คลิปนี้จะไม่ค่อยได้บรรยายเกี่ยวกับรถเลยนะเนี่ย น้ำเน่าไปครึ่งค่อนพื้นที่แล้ว ปกตินี่ถ้าผมมายืนอยู่นี้เนี่ยเขาจะมายืนอยู่ใกล้ๆด้วยนะมาพูดคุย เพราะว่าผม คนไม่ยอมคนอยู่แล้วถ้าพูดไม่ถูกต้องนี่ไม่ได้เลย เราต้องการสิ่งถูกต้องนะครับลูกหลานจะได้เรียนรู้จากพวกเรา ผิดถูกก็รู้จักอภัยกันแล้วก็รู้จักขอโทษบ้างก็ดีนะครับ แหมมาเจอหน้าเราทักทายดีพูดให้เราขึ้นเลย เราก็กลัวฝนจะตกดินมันจะแน่นจะเสียค่าแมคโคร แหมย้อนกลับมาเราจะเจ็บปวดเลยไม่กล้ายืนข้างผมเลย มาใกล้ หอมแก้มสักที ปกติก็วันนี้นะกะว่าจะมาสามคัน ได้เสร็จวันเดียวเลย เดี๋ยวโอไปซ่อม ซ่อมอะไรไม่รู้นะแต่ไปซ่อมอยู่เมื่อวานไปทำงานด้วยกันมา จานโบก็ไปอีกพื้นที่หนึ่ง อ่ะไปเรื่อยๆครับ อ่านี่เป็นไงครับ ขับไปคุยโทรศัพท์ไปด้วย เจ้าของที่ตังเยอะไม่ต้องกลัวครับ ทำไปเลยไงก็ได้ อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันคลิปหน้าแล้วกันเนาะ แม่ ขออภัยท่านผู้ชมด้วย ทำไปบ่นไป <laughs> ของขึ้นแต่เช้าเลย อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันคลิปหน้า การทำงานล้วนๆครับ ก็เอาไว้พบกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะ สวัสดีครับ